ตะลึงจนตาค้าง ตั๊ก ศิริพรเปลี่ยนลุคใหม่สวยฟาดหน้าเด็ก มองแวบแรกคิดว่าใหม่ ทำเอาชาวเน็ตนั้นครับตกตะลึงกันตาค้างเมื่อเห็นลุคใหม่ของคุณแม่อารมณ์ดี อย่างตั๊ก ศิริพรอยู่ยอด แม้อายุจะเข้าปลายเลข 4แล้วก็ตามครับแต่ความหน้าเด็กหุ่นเสียไม่แพ้สาวๆวัยรุ่นอย่างแน่นอน แม้พักหลังนะครับเธอมักจะโพสต์ภาพอวดสรีระแบบแซ่บๆสวมเสื้อเอวลอยโชว์ให้เห็นหน้าท้องแบนราบ พร้อมกับรูปร่างที่ดูกระชับแบบสุดๆและเอาหลายคนนะครับต้องชิดซ้ายให้กับความเป๊ะของคุณแม่ตั๊กกันเลยทีเดียว ล่าสุดนั้นตั๊ก ศิริพรครับแปลงโฉมลุคใหม่สุดปัง เพื่อถ่ายพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์ผม โดยได้ช่างแต่งหน้ามือหนึ่งของประเทศไทยอย่างน้องฉัตรมาเนรมิตความสวยหน้าเด็กด้วยการแต่งหน้าโทนธรรมชาติ และไดผมตรงที่บอกเลยครับว่าลุคนี้สวยระดับแบบตาแตกกันเลยทีเดียว จากนั้นสาวตั๊กครับปล่อยลุคที่ 2 สวยปังปุริเย่ไม่แพ้ลุคแรก โดยคราวนี้ครับเปลี่ยนจากผมตรงมาเป็นผมดัดรอน เรียกว่าสวยแซ่บเซ็กซี่ขยี้ใจแบบไม่เบาจริงๆจ้า ปิดท้ายด้วยลุคที่ 3 กันครับทำเอาหลายคนนั้นตกตะลึงจนหยุดมองไม่ได้ เมื่อตั๊กนั้นครับขอเปลี่ยนลุคเป็นสาวเท่มัดผมหางม้า ที่ดูแล้วบอกเลยว่าคะแนนเต็ม 10 นั้นครับแบบไม่หักให้100ก็ยังได้ ส่วนทางด้านบรรดาแฟนคลับคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันครับว่าตั๊กสวยมากทุกลุคแถมยังหน้าเด็กแบบสาวๆวัยรุ่นอายุ 25 ปีซะอย่างนั้น ซึ่งมองแวบแรกนั้นคิดว่าเป็นนางเอกสาวใหม่ ดาวิกาด้วย ส่วนใครให้คะแนน 10 แบบปังปุริเย่นั้น แอดมินให้100เต็ม100เลยจ้า สวยมากๆเลยจ้าแม่ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดได้เลยครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ